안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้น้องว่าจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของตู้กาแฟสดหยอดเหรียญที่ส่งตรงมาจากเกาหลีนะคะ ให้กับนักธุรกิจ Organo ทุกท่านได้รู้ว่ามันง่ายขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเราลองดูกันเลย นี่ค่ะ เราสามารถเลือกได้ถึง 3 รสชาติ แล้วก็นี่คือที่ใส่แก้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองหยอดเหรียญดูเลยนะคะ ทุกคนสามารถตั้งได้ที่ในราคาตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าเราตั้งอยู่ที่แก้วละ 20 บาทต่อแก้วเท่านั้นเองค่ะ เลือกรสชาติเลยค่ะ เลือกลาเต้ กาแฟของเรามาพอดีเลย โอ้ เห็นไหมคะ ครีมมากฟองที่แสดงถึงความสดของกาแฟของเรา กลิ่นนี่ ฟินสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยว สุดยอดค่ะ อร่อยกว่าชงที่บ้านอีกนะคะเนี่ย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย